เฮ้ย พวกรักโลกเก็บขวดพลาสติกไปหมดแล้ว งี้ก็ไม่มีน้ำนะสิ แต่ดูเหมือนนายจะคอแห้งนะอย่าดื่มน้ำในลำธารก็พอ ไม่เห็นป้ายหรือไง เฮ้ยอานี่แล้วจะเสียใจทีหลัง น้ำจากแม่น้ำคงคาหนึ่งหยดมีเชื้ออีโคไลกว่า สามจุดห้า ล้านตัว ซึ่งเยอะกว่าน้ำปกติ หนึ่งร้อยสิบ เท่า นอกจากนี้ประชากร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอินเดียหรือกว่า ห้าร้อย ล้านคนดื่มจากแม่น้ำคงคาแน่นอนว่ามีสารอันตรายอย่างอื่นอีก อานี่อยู่ไหนนะ อ๋อโอเคเก็ตแล้วท้องร่วง นี่แค่จุดเริ่มต้นนะ มันจะหนักขึ้น และหนักขึ้น นี่แหละปัญหา นายคงจะต้องใช้เงินช่วย แต่นายจะทำให้น้ำสะอาดขึ้นได้ง่ายๆเช่นกรองน้ำผ่านผ้าซึ่งจะช่วยคัดทรายและโคลนออก การต้มจะช่วยกำจัดแบคทีเรียอันตรายถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือวิธีทางเคมีเช่นเติมคลอรีนลงไป นายคิดว่ารสชาติเป็นยังไงล่ะ ดู Discovery บ่อยไหมนะ ถ้าเกิดไม่เหลืออะไรให้ดื่มนายก็ต้องฉี่ออกมา แต่ในเคสของนายเป็นไปไม่ได้เพราะอาการขาดน้ำ และไร้ซึ่งพละกำลัง โอ้โหอาโนนายรอดแล้วคนใจดีช่วยนายไว้ แถมน้ำก็อร่อยด้วย อย่าเพิ่งวางใจนะ มีเส้นบางๆระหว่างความเกลียดและความรัก เทนอานี่ สงสัยต้องเอาตัวรอดโดยไร้อาหาร ลองคิดว่าตัวเองเป็นแองกัสบาบิเอรี่คนที่อดอาหารนานกว่าหนึ่งปี ทำเอาหมออึ้ง แถมยังใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สี่สิบวันก็เข้าห้องน้ำไปครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายของการอดอาหารเขาหนักเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ซึ่งลดไปกว่าสองร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ อดอาหารสิบสองชั่วโมงร่างกายจะซีดและอ่อนแอ สำหรับคนอ้วนจะรู้สึกดีกว่าเพราะร่างกายมีไขมันสำรอง ในช่วงนี้จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ อ้าวอาโนมีน้ำอยู่ในนี้นี่นาเห็นไหมอานี่เราต้องมองโลกในแง่บวกเสมอนะ การอดอาหารก็มีข้อดีเหมือนกัน คานธีอดอาหารเป็นเวลากว่าสามสัปดาห์เพื่อต่อต้านระบบวรรณะในอินเดีย คริสเตียนเบลลดน้ำหนักหกสิบหกปอนด์เพื่อบทในเรื่อง The Machinist พระในยุคกลางอดอาหารเพื่อรับฟังเสียงของพระเจ้า อย่างแกอดได้ไม่ถึงวันหรอก แตกต่างกับจิตใจเมื่อวันที่สี่ร่างกายจะยอมรับความหิว ในช่วงนั้นน้ำหนักจะลดลงอย่างมากซึ่งมาพร้อมกับความอ่อนแอ ร่างกายต้องการอาหารสม่ำเสมอเมื่อไม่มีอาหารไขมันและเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อจะถูกนำไปใช้แทนส่งผลให้ปล่อยสารคีโตนก่อให้เกิดอาการปวดหัวและอ่อนแอ ในกรณีเลวร้ายอาจมีอาการอาเจียนเกิดความสับสนหรือเสียชีวิต หลังจากสองสัปดาห์ร่างกายจะรู้สึกหนาวสั่นสติสัมปชัญญะขุ่นมัว ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เริ่มตรงไหนดีดูกัน ฉันแนะนำ Suicide Burger จากเบอร์เกอร์คิง ที่มีแป้งสี่ ชีสสี่และเบคอน รวมแปดร้อยแคลอรี่ และยังมีเฟรนช์ฟรายมิกกี้ดี ซึ่งมีส่วนผสมลับสิบเก้าชนิด อาโนกินสิ เบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวมีชิ้นส่วนจากวัวกว่าหนึ่งร้อยตัว ในอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ด วัวกว่าห้าสิบล้านตัวถูกเชือดในแต่ละปี ทานเสร็จหรือยังล่ะดื่มน้ำอัดลมสิ มันฟรีเพราะจะทำให้นายอยากอาหารขึ้นไปอีก เพื่อตอบสนองความต้องการ ตอนนี้แมคโดนัลล์ สามหมื่นเก้าพัน สาขาเปิดในหนึ่งร้อยยี่สิบประเทศทั่วโลก ในอังกฤษ น้ำมันที่ทอดแล้วจะถูกเอามาเติมรถยนต์ ในยี่สิบปีที่ผ่านมาน้ำหนักเฉลี่ยคนบนโลกเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า หยุดเถอะอาโนอาหารแบบนี้น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายในทุกเดือน และส่งผลให้ อาโนหยุดได้แล้วตอนนี้นายเป็นเบาหวานสองชนิด เป็นซึมเศร้า และหลอดเลือดมีแต่ไขมัน ซึ่งมันจะทำให้นายเป็นโรคหัวใจได้ง่ายมาก ฟาสต์ฟู้ดมีแคลอรี่สูงแต่ปราศจากวิตามินและแร่ธาตุ คำแนะนำนายควรทำอาหารสุขภาพกินเองที่บ้านเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเป็นเรื่องใหญ่แน่ นั่นแหละเก่งมากอาโนเอางี้ไหมล่ะฉันจะแวะมาทานมื้อเย็นกับนายวันนี้ อืมตั้งใจกินของเผ็ดอย่างเดียวเหรอ อยากเป็นเหมือนฮีโร่คนโปรดละสิ The Blessing Surfer เลือกงานได้โหดเอาเรื่อง ซุปเปอร์พริกนรกชิปรสวาซาบิจัดจ้าน เค เอฟ ซี วิงแซบ โหยอาโนระวังตัวหน่อยนะเพื่อน แคปไซนินคือต้นเหตุของความเผ็ดในอาหารมันส่งผลกับต่อมรับรสทำให้รู้สึกแสบร้อน แถมกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิของร่างกายอาหารรสเผ็ดช่วยบรรเทาความหิวและเร่งการใช้พลังงาน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักลดลง แต่การกินเผ็ดมากไปอาจทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ ทำให้อาหารไม่ย่อยหากกินเป็นประจำความรู้สึกเผ็ดจะจืดชืด อ่านี่โอกาสมาถึงแล้ว การแข่งขันกินเผ็ด Blessing Surfer ก็ไปที่นั่นด้วย เฮ้ยอานี่คู่แข่งของนายก็คือคนเม็กซิกันปีศาจตัวเป็นๆและนายอาโนต้องกินพริกเผ็ดที่สุดในโลก แคโรไลนาริปเปอร์พระเจ้าทรงเมตตา อาหารเผ็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารดิบ หากป่วยไม่ร้ายแรงการกินอาหารรสเผ็ดยังช่วยป้องกันการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย แต่จำเอาไว้หากอาหารรสเผ็ดทำให้รู้สึกไม่สบายก็ลดจำนวนลงซะ ยิ้มเข้าไว้อาโนนอกจากนี้อาหารรสเผ็ดส่งผลให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหลังจากสัมผัสกับพริก ไม่ควรขยี้ตาไม่ว่าจะยังไง เพราะเยื่อเมือกจะไม่ได้ และอย่าพยายามล้างด้วยน้ำเพราะจะทำให้รู้สึกแสบร้อนมากขึ้น นมช่วยได้กรดซิตริกที่มีอยู่ในนมมะนาวหรือส้มสามารถล้างแคปไซซินออกจากต่อมรับรสและบรรเทาอาการได้ สู้หน่อยอาโนนายทำได้ ไอดอลมองนายอยู่ นั่นแหละ อาโนหยุดกินอาหารของคนอื่นเสียทีสิ นายกินอะไรนะ อย่าบอกนะว่านั่นมันเบอริโต้โฮมเมดนี่นะ นายทำให้ลูกเรือคนอื่นกินเหรอ จรวดเข้าจอดกับท่า ไอ เอส เอส ได้สำเร็จ เตรียมตัวให้ดีหากจะเปิดประตูนายต้องกดปุ่มสีเขียวนะ เริ่ม สาม สอง หนึ่ง ปุ่มเขียวอาโนเขียว คงไม่มีนักบินอวกาศคนไหนมาช่วยแล้วล่ะ เพราะว่านายเพิ่งทิ้งอาหารออกไปหมด มีอากาศสำหรับหายใจแปดชั่วโมง ระหว่างนี้นายต้องเดินทางกลับสถานีด้วยตัวเอง การขยับตัวในตอนนี้ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น แม้จะวิ่งไวเหมือนชีต้า ร่างกายก็จะหมุนอยู่ที่เดิม ถ้างั้นนี่คือตัวเลือกสำหรับการเดินทางในอวกาศ หนึ่ง ใช้อากาศจากถังออกซิเจนเพื่อเดินทาง อากาศที่วิ่งออกจากท่อจะเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อวินาที เพียง หกสิบ วิ นายก็จะไปไกลถึง สาม กิโลเมตร แต่ว่าอากาศก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว โอเค ใช้ตัวเลือกที่สองกันดีกว่า เบอริโต้ถูกห่อด้วยกระดาษฟอยล์ ซึ่งเป็นตัวสะท้อนแสงชั้นดี หากนายทำใบเรือด้วยฟอยล์ แสงจะสะท้อนและทำให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เท่านี้นายก็เดินทางไปในอวกาศได้อีกครั้ง นี่นายหนูหวกตอนที่ฉันเล่าเรื่องฟอยล์หรือไง ไอ้ลูกหมาเอ้ย อู้ เราใช้สิ่งนี้ด้วยก็ได้ แก๊สเดินทางออกจากร่างกายของมนุษย์ด้วยความเร็ว สาม เมตรต่อวินาที เราสามารถเติมลูกโป่งให้เต็มได้ภายในหนึ่งวัน เพียงแค่ต้องหาวิธีเอาออกมาให้ได้ อาโน นายวางแผนอะไรอยู่เนี่ย กินเบอริโต้ไปกี่ชิ้นเนี่ย ไปทางซ้ายอีกนิดนึง ตรงอีกหน่อย แล้วก็ นายจำเรื่องกลไกหัวใจดับสูญได้ไหม คงต้องยอมสละมือไปละนะโอเคหรือแค่นิ้ว เหลืออีกแค่สามเมตร ถอดบางส่วนของชุดและโยนไปยังทิศตรงข้าม ช่วยให้นายไปข้างหน้าได้
Ha ha ha.
อู้ เร็วรีบอธิษฐานสิ ยินดีด้วยอาโน ตอนนี้นายอยู่ที่ทะเลทรายแดชอีลุสซึ่งเป็นที่ที่ร้อนที่สุดบนโลก ถ้าฉันเป็นนายฉันจะเริ่มรักษาของเหลว ร่างกายมนุษย์มีต่อมเหงื่อถึงสามล้านแห่ง ดังนั้นนายจะสูญเสียของเหลวมากถึงสามลิตรต่อชั่วโมงและเกลือแร่ทั้งหมดในร่างจะถูกขับออกพร้อมของเหลวและนี่จะทำให้แขนขากระตุกได้ อาโนอย่ากระโดดลงไปมันก็แค่ภาพลวงตาน่ะ เออจะว่าไปบางครั้งความเอ๋อของนายก็มีประโยชน์เหมือนกัน โอเคทีนี้นายจะต้องหนาวมากแน่ มาดูซิว่าเราอยู่ไหนกันสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลยเพื่อนนายอยู่ในหมู่บ้านโอมยาคอนยาคูเทียในรัสเซีย ที่ที่หนาวสุดบนโลกอุณหภูมิลบ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสเคยถูกบันทึกไว้ที่นี่ เฮ้ยตามสถิติแล้วมีคนตายหนึ่งร้อยสี่สิบคนต่อปีเพราะภาวะโตเย็นเกิน เร็วเข้าขยับตัวหน่อย อุณหภูมิเฉลี่ยของมนุษย์คือ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส แต่ในอากาศหนาวแบบนี้มันจะต่ำลง และร่างกายของนายจะเริ่มวอร์มตัวเองด้วยอาการตัวสั่นจากนั้นความทรงจำจะเลือนราง ต่อไปก็สติของนายแต่อย่างว่าและสมองของนายก็ห่วยเป็นทุนอยู่แล้ว ตามมาด้วยความรู้สึกอุ่นแบบปลอมๆอาโนเพื่อนยากนายต้องเริ่มขยับตัวแล้วนะไม่งั้นซีแหงแน่แน่ เร็วเข้าอาโนนายทำได้ เก่งมากเพื่อน หายไปไหนของมันเนี่ยอยู่นี่นี่เอง โอเคฉันจะไม่ปลุกนาย วันนี้เจอเรื่องเยอะแล้ว วันดีนะไอ้เพื่อนยาก ลุกขึ้นในสาลังยาว อากาศแย่ไม่ใช่ข้ออ้างในการอู้งานนะ ไม่อยากไปทำงานเหรอ งั้นก็ทำบนเตียงเลยละกัน เมื่อตอนที่นาซาต้องการศึกษาผลกระทบจากภาวะไร้แรงโน้มถ่วง พวกเขาจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญแก่อาสาสมัครเพื่อนอนบนเตียงนานเจ็ดสิบวัน อย่าคิดจะลุกไปไหนละอานี่ ฉันจ้าง sniper กำจัดนายหากคิดจะลองดี นายต้องกินดื่มและทำทุกอย่างในขณะที่นอนอยู่ แล้วเจอกันเพื่อนรัก ไงได้นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย สบายดีไหมฉันว่าคงไม่ ดูเหมือนจะอ้วนขึ้นนะ เพราะพลังงานจากอาหารที่นายกินมันไม่หายไปนะสิ แถมเป็นแผลกดทับแย่จังเมื่อความดันโลหิตสูงมันจึงหยุดไหลไปยังผิวหนังไง ทนไว้นะเพื่อนยาก ข่าวดีอาโน นายใกล้พิชิตสถิติของนักวิทยาศาสตร์โซเวียตที่เคยนอนบนเตียงสามร้อยเจ็ดสิบวัน อาการดูไม่ดีเลยนะ ทุกๆวันนายจะสูญเสียกล้ามเนื้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้นกระดูกจะเสียหายเนื่องจากขาดการขยับร่างกายกระดูกจะไม่ถูกซ่อมแซมและสึกหรออย่างรวดเร็ว และยิ่งย้อนแย้งไปอีกจะไม่เกิดอาการง่วงจากการนอนราบ เพราะไม่มีการเปลี่ยนกิจกรรม สมองจึงไม่รับรู้เวลาของวัน หรือไม่รู้ว่าควรจะนอนเมื่อไหร่แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกัน นายสามารถดูซีรีส์เรื่องโปรดได้ซ้ำๆหลายรอบ ฉันไม่กวนนายล่ะ ดูให้สนุกนะอาโน พระเจ้าช่วยอาโน นายทำอะไรลงไปนะ ฉันล้อเล่นเรื่อง sniper นะ นอนเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะ เท่านี้นายก็ได้กินชิปทั้งปี นายจะต้องกินมันฝรั่งทอดหนึ่งปอนด์เพื่อชดเชยปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการในหนึ่งวัน หนึ่งปีนายจะต้องกินมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถุง มาเริ่มกันเลยอ่าเสียงสวรรค์กรุบกรอบเมื่อนายเคี้ยวมัน รู้ไหมถ้าไม่มีเสียง มันฝรั่งจะอร่อยน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมองของเราจะใช้ความกรอบเป็นตัวบ่งชี้ความสดชื่นโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นถ้านายกินอาหารที่หมดอายุสิ่งที่นายต้องทำก็เพียงแค่เสียงกรุบกรอบเท่านั้น จริงๆแล้วการกินมันฝรั่งทอดไม่เจ๋งเอาซะเลย มันมีไขมันทรานส์จำนวนมากซึ่งเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคซึมเศร้าเป็นสองเท่า และลดการทำงานของสมองถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เร็วเข้าลองชิมรสแปลกๆดูบ้าง เรามีรสสตรอเบอรี่และแตงกวาเป๊ปซี่หรือเนื้อกระรอก อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงไม่มีอากาศอยู่ในถุงมันฝรั่ง มันคือไนโตรเจนเข้มข้น ซึ่งถูกปั๊มเข้าไปในถุงเพื่อป้องกันมันฝรั่งแตก และออกซิเจนไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำมันบนผิวชิป ดังนั้นพวกมันถึงสดและกรอบได้นานถึงสามเดือน รู้สึกหมดแรงแล้วสิเพื่อนรัก ให้ฉันอธิบายในสิ่งที่กำลังจะเกิดเนื่องจากขาดวิตามิน บี สิบสอง ผมของนายจะร่วง สูญเสียการมองเห็นและน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคตับแข็ง นั่นยังไม่หมดนะยังมีชิปเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบห้าชิ้น นายคิดว่าตัวเองกำลังกินมันฝรั่งทอดละสิ แบรนด์เจ้าดังไม่ได้ใช้ส่วนผสมชนิดเดียวหรอกมันฝรั่งถูกใช้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเรียกให้ถูกนี่ก็คือขนมอบเท่านั้น อืมอานี่นายหยุดกินมันฝรั่งแล้วเหรอ ยินดีด้วยเพื่อนรัก ได้สนุกกับเกมตู้สักที ว้าวได้รางวัลน้ำอัดลมฟรีหนึ่งปี โชคดีนะอาโน